เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตุมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าชี้แจงกรณีที่อาสาสมัครทหารพรานสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ 4215 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านน้ำบ่ออำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เพื่อนร่วมงาน ซึ่งมีรายละเอียดของเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาปั๊มน้ำของกองร้อยซึ่งสูบน้ำขึ้นมาจากบ่อน้ำข้างกองร้อยเพื่อนำน้ำมาใช้ภายในกองร้อยยอมีปัญหาขัดข้องอาสาสมัครทหารพรานพงเดชนาแนวสุขและสิบเอกสราวุธแก้วจันทร์จึงได้แจ้งกับสิบเวรว่าปั๊มน้ำเสียขอออกไปตรวจสอบภายนอกรั้วฐานปฏิบัติการซึ่งก่อนที่จะออกไปนอกฐานปฏิบัติการได้แจ้งกับอาสาสมัครทหารพรานประวิตรเหลี่ยมพลซึ่งกำลังเข้าเวรยามอยู่ว่าจะออกไปตรวจสอบดู เมื่ออาสาสมัครทหารพรานพงเดชกำลังเดินไปตรวจสอบอาสาสมัครทหารพรานประวิตรได้ยิงเข้าใส่อาสาสมัครทหารพรานพงเดชกระสุนถูกบริเวณท้องและบริเวณแขนได้รับบาดเจ็บจากนั้นอาสาสมัครทหารรบพรานประวิตรได้นำอาวุธปืนหลบหนีไปส่วนกำลังพลคนอื่นๆภายในกองร้อยได้เร่งช่วยเหลือและนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนซึ่งขณะนี้อาการปลอดภัยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานี ส่วนของแรงจูงใจในการก่อเหตุขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดจากการสอบถามผู้บาดเจ็บเบื้องต้นไม่พบว่ามีปัญหาขัดแย้งส่วนตัวกับผู้ก่อเหตุมาก่อนภายหลังเกิดเหตุหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 ได้ประสานงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รวมทั้งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุซึ่งคาดว่าอาจยังหลบซ่อนตัวอยู่ในบริเวณใกล้เคียงฐานปฏิบัติการเพื่อนำตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และต่อมาในเวลาประมาณ 21:40 น.อาสาสมัครทหารพรานประวิตรผู้ก่อเหตุได้ออกมามอบตัวกับผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 42 ซึ่งหน่วยได้ส่งมอบตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ภายหลังเกิดเหตุได้มีข่าวทางสื่อสังคมออนไลน์โพสต์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวว่ามีเหตุยิงกันทำให้กำลังพลเสียชีวิต1นายบาดเจ็บอีก4นายจึงขอเรียนให้สาธารณชนได้ทราบว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและเป็นข่าวที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้องขอประชาชนอย่าหลงเชื่อหรือแชร์ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้รับฟังข่าวสารจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและขอให้พี่น้องประชาชนโปรดใช้วิจารณญาณในการเปิดรับข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะเชื่อหรือก่อนส่งต่อข้อมูลดังกล่าวออกไปซึ่งอาจส่งผลกระทบ